สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผม ทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวให้ลูกค้าสั่งแล้วกันลูกค้า มีความในใจไหม
<laughs> เอาซอยสั้น
เอาสั้น สั้นประมาณไหน
สั้นมากเลยค่ะสั้น
สั้นมากเลย เอาให้เหลือสัก2 นิ้วก็พอนะ ตอนนี้
ได้ได้
คุณแน่ใจนะ
แน่ใจ
โอเคแน่ใจก็ลุยเลยครับพี่น้อง เราจะตัดหา guideline หรือว่าตัดหาช่อนำกลางก็ได้นะครับ ยกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็อะไร ตัด point cutting ครับ2 นิ้วนะเกิน2 นิ้วตัดทิ้งเลย ครับ เกิน2 นิ้วตัดทิ้งเลย อีกสักช่อหนึ่ง ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย แล้วก็มาอะไรครับ มา ตัดด้านเลย ด้านซ้ายเนี่ยตัดให้หมด ครับ ตัดให้หมด นี่เราก็มาอะไร ตัดด้านข้างเลยเห็นไหม เลย2 นิ้วตัดทิ้งเลย ตัดซิกแซกนะยกขึ้นแล้วตัดเลย มันชื่อทรงอะไรทรงเสยสั้นนะ
เขาเรียกทรง
เสยสั้นครับภาษาอังกฤษว่า laycut ตัดไปเลยนะครับ butterfly cutting เกิน2 นิ้วตัดทิ้งเลย ถ้าศีรษะทุยก็ตัดเท่ากันไปเลย ถ้าศีรษะแบนนะครับให้โค้งนิ้วนิดหน่อย โค้งนิ้วนิดหน่อย นิดหน่อย แล้วก็ ตัดเลย ตัดกลับยกขึ้นแล้วตัดกลับเลย จับหวีวิธีใหม่จับ ที่ปลายหวีข้างล่างแล้วตัดเลย ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ตัด ตัดเลย ทีนี้เราก็ตัดข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเขาในเมื่อเขาให้เราตัดสั้นเราไม่ต้องไปถามลูกค้าหรอกความเหมาะสมอยู่กลางอะไรกลางหน้าผาก ตัดอะไร point cutting นะ คิดเองเลย ถามทุกเรื่องก็ไม่ได้ลูกค้ามองว่าเราตัดผมไม่เก่ง ไม่ชำนาญ ด้านข้างนะ อันที่สามยก อันที่สองก็ยก อันที่หนึ่งก็ยก ยก ตัดไล่ไป ตัด ชอบประมาณนี้ไม่ถึงจะเอาสั้นไปเลยครับ
ได้ค่ะได้ประมาณนี้
เอาสั้นดูฮะ
ท่านเลยก็ได้ค่ะ
โอเคยุให้สั้นนะ ยกตัดเลย ที่สาม อันที่สอง อันที่หนึ่ง ข้าง ที่เคยสั้นสุด ประมาณนี้ไหม
ไม่เคยประมาณนั้นไม่เคย
เหรอ ลองไหม
ลองได้
ไม่กล้า ตัดยกขึ้น ที่สามชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่ง แล้วก็อะไรรัวก็เลย1 2 3 over scissor comb cut ตัดไปเลยมันไกลเหนือหวี นะ ข้างหลังก็ตัดเลยตัดตรงๆไปเลยแล้วก็โค้งเป็นรูปตัวยู ตัดโค้งโค้งโค้ง ความยาวครับเราต้องออกแบบแล้วก็คุยกับลูกค้านะ แต่ละทรงมันไม่แน่นอน ไม่ตายตัวนะดิ้นได้เสมอ แล้วแต่ความชำนาญ วิธีการตัดนะ ยกขึ้นเลยมองให้สามชั้น ชั้นที่หนึ่งสองสามข้างล่าง ยกชั้นที่สาม ชั้นที่สอง แล้วชั้นที่หนึ่งก็ได้นะเป็นการยกอะไร ยก ที่สาม ที่สอง ที่หนึ่ง ยกตัดไปเลย ยกขึ้น ที่สามยกชั้นที่สามเลย ที่สามแล้วก็ชั้นที่อะไร ชั้นที่สอง ก็ชั้นที่หนึ่ง แล้วไล่ขึ้นไป ไล่ให้มันบาง แต่ไม่ต้องสั้นมากนะ บาง layer ขึ้นมาแล้วตัด ก็พับหูไปข้างหน้า เรียบๆตรงขมับให้ตัดโค้งนะ โค้งเป็นรูปตัว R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  นี่ตัว C นะพวกเธอชอบสับสน ตัดผมชายก็เหมือนกัน หนาก็เหลี่ยมๆนิดนึง อย่าให้มันยาวไป ตัดให้มันอะไรมันสั้นเรียบร้อยหน่อย แต่ให้คงความเป็นผู้หญิงอะ เราใช้ปัตตาเลี่ยนมาไถมันก็จะแข็งไป ตัวนี้ไลน์บาง ตัดออกเนี่ยตัดออก ไถทิ้งเลยคนอ่อนเนี่ย ไถทิ้งเลยแต่งให้มันเป็นรูปอะไรตัว V V นะ ความยาวประมาณอะไรติ่งหู ประมาณกลางใบหูเนี่ย ไม่ถึงติ่งหูนะ ตัดที่นี้ก็พอ ลากออกมา แล้วก็พับหูไปข้างหลัง แล้วก็ เอาผมไปข้างหลัง ยก ผมได้ทอยขึ้นไถทิ้งขนอ่อน ไถทิ้ง เอาวีดันขึ้นแล้วไถทิ้ง ไถทิ้ง เอาวีดันขึ้นแล้วไถ พับหูลงแล้วไถ ตรงนี้มันหนาเดี๋ยวเอาฟันปลามาช่วย
ข้างหน้าเราไม่อยากได้ตรงๆแบบนี้
ที่พอดีเราเพิ่งจะ ตัด pattern เสร็จ ยังไม่ลงรายละเอียดนะยังไม่ใส่กระดุมยังไม่ใส่ ซิปนะครับถ้าเป็นตัดผ้านะ
ค่ะ
ใจเย็นนิดหนึ่ง ตัด สร้างกรอบทรงก่อน ตัวนี้แล้วก็ค่อยๆจิบเข้าไป ผมลูกค้ามันมี3สี แล้วก็ทำให้มันอะไรให้มันกลืนๆกัน เอาทุกสีมารวมกันเลยจะออกมาเป็นสีส้ม ส้มน้ำตาลไปอีก นี่ก็เริ่มไล่อะไร เริ่มไล่บางแล้วก็ชุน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  dip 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 cutting ทำไป ถ้าเราชำนาญก็รัวขึ้นไปเลย นะรัวขึ้นไปเลย ตับไป นะครับ ให้ผิวบางนะ ชุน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  ชุนชุนชุน แล้วก็อะไร แล้วก็ผมตรงนี้นะครับตรงเนี้ย ทำให้บางผมมันชี้ไปด้านขวาใช่ไหมเอียงกันไกลไปด้านขวาแล้วสับสับปล่อยสับปล่อย สับปล่อยสับปล่อยเฉพาะจุดนะ เฉพาะจุดนะ เฉพาะจุด แล้วก็อะไรค่อยๆรัวขึ้นไป ค่อยๆรัวขึ้นไป แล้วค่อยๆสับไล่ขึ้นไป ทุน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  ให้บริเวณชั้นที่1 2 3เนี่ย ให้มันบาง layer ขึ้นไปนะ เพราะผมลูกค้าไม่ได้ตัดมาเท่าไหร่ หลายเดือน ก็ไล่มันบางนะ ติดความทุยเห็นไหมยังมีความทุยอยู่ระดับไหน ผมให้ทุยอยู่เหนือไปหูนะ เป็นทุยสูงไปเลย ถ้าทุยต่ำมันไม่สวยเนื่องจากผมอะไรเขาออเดอร์มาสั้นอ่ะ แล้วก็ยกทุยสูงไปเลยจบ เราต้องคิดเองนะตรงเนี้ยไม่ต้องถามลูกค้า ลูกค้าก็ไม่รู้หรอกว่าความทุยมันเหมาะกับเขาประมาณไหนระดับไหนนะ
อืม
เลเวลไหนนะทุกคนไม่รู้นะ สายตาของช่างเท่านั้นนะครับถึงจะรู้ มีนักเรียนเนี่ยมาทุบกระจกวะ เดี๋ยวต้องส่งอาจารย์อ้อนไปจัดการอะไรดีไหม อาจารย์อ้อนกันงา อยู่โคราชนะยังดูช่างใหญ่เลย เดี๋ยวจะไปกราบท่านอยู่ว่างๆก่อน ทุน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 เนี่ย ตรงไหนมีความเข้มมีความดำก็สับ มั่วๆไปเลยให้มันบางผิว สับออกไปเนี่ยเราต้องรู้นะว่ามันออกไปกี่เปอร์เซ็นต์ สับหนึ่งครั้งออกไปเท่าไหร่ 25% เนี่ย ถ้าสับสองครั้งออกไป 50% เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอะไร สับฉักชาก็ได้ไม่ต้องเอาจริง ค่อยๆสับมันค่อยๆแทงเข้าไป ค่อยๆแทงเข้าไป มาดูข้างหน้านะ ลูกค้าเขาไม่อยากอะไรไม่อยากจะ ได้ด้านหนาอันนี้แน่นอนอยู่แล้วช่างใหญ่ต้องสับเป็นบางเนี่ย สับเบียดก็สับเบียดก็สับเลย บางผิว ทีนี้ ข้างบนเราก็ใช้กรรไกรด้ามเดียวก็พอ ข้างล่างเราไล่ผมอะไร ไล่ผมที่มันหนาๆออกไปแล้ว บริเวณส่วนบนเราใช้เฉพาะจุดนะ ตัวคัด ทำเฉพาะจุดไหนที่มีความหนา
อืม
ปรับขึ้นบาง Deep parting แล้วก็อะไร Deep parting แล้ว stroke cut หรือจับ stroke เลยตรงไหนมันหนา stroke เอาพอสมควรนะอย่าเยอะ เดี๋ยวมันหมดหัว หรือตัดไปเรื่อยลูกค้าไม่สั่งหยุดก็ไม่หยุดตัดไปเรื่อย สวยเมื่อไรก็เลิก นะ พอไหม
ชอบ
ชอบไหมครับ
ชอบ
ตัดอีกนิดนึงก็จะเป็นผู้ชายอยู่แล้ว มันจะเป็นรองทรงกลางรองทรงสูงไปแล้ว เราเซตตัวไหนธรรมชาติหรือเราตั้ง
ธรรมชาติก็คือ อย่างนี้เลย ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวจะได้เอาไว้มาคราวหน้าแล้วบอกเอาตรงนี้
พี่สั่งสั้นๆแค่นั้นนะจบ
จริงป่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
สั้น2 นิ้ว
สั้น2 นิ้วแค่นั้นนะจบ
อ่ะ
ไม่ต้อง เห็นได้ทราบข่าวว่ามีน้องสาวเป็นผลไม้ใช่ไหม
อืม
ชื่อผลไม้ชื่ออะไร
ใช่แตงโมเหรอ
แตงโมเหรอ
อืม
แตงโมที่เป็นนักดาราป่ะ
ไม่ใช่
เป็นอะไรเป็นแตงโมอะไร
แตงโม แตงอัน
แตงโมพันธุ์อะไรจินตลา
แต่ที่น้องอีกคนนึงคนสุดท้องที่มาตัดอ่ะน้องใหม่นั่นน้องคนสุดท้อง
ก็มีกี่คนกันแน่เนี่ย
สี่
โอ้แล้วมีมาผลไม้หมดเลย
ไม่ใหม่ไม่ได้ผลไม้
ก็มีใหม่แตงโม แล้วอะไร
เจ๊ม่วงแตงใหม่
เอฟม่วงแตงใหม่ มะม่วงอีก เป็นลูกครึ่ง มันยังยาวนิดนึงนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่
เราก็จะปล่อยไม่ได้นะ ตามใจที่มันยังไม่เนี้ยบพอก็อย่าเพิ่งปล่อยใจเย็นๆ ตรงนี้นะครับ ตัดลงไปเลย ตัดจากบนลงล่างนะเนี่ย ประมาณนี้พอ ไป พอเลิกสวยแล้วก็เลิก
เนี่ยพอสั้นประมาณนี้แล้วไม่ต้องทำสีผมก็ได้
ไม่จะตัด ไปเรื่อยเปื่อย
แล้วแม่ม่วงนะเห็นไหมไม่ต้องทำสีผมก็ได้
อะไรนะ
เออมันดู
ก็คือทรงเนี้ย ไม่ต้องใดก็สวยนะเพราะว่าผมเป็นสั้นถ้าเราอยากให้มันยกโคนอยากให้มันตั้งฮิปปี้แล้วก็ ค่อยใส่โฟมใส่มูสหรือว่าดัดนะ นี่เราก็ใส่แว็กก็พอ เดี๋ยวเขย่าเขย่าให้มัน ยุ่ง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 ไว้ นี้ไหวไหม
ได้ได้
เอามันไม่มั่นใจป่ะเอาหน้านี้เอาลงหรือจะย้อยหรือจะตั้ง
ไม่ แล้วถ้าเกิดมันอันนี้ตั้งเหรอคะ
ใช่
เอาลงดีกว่าไม่ค่อยชอบ
ถ้ามาลงก็อยู่อย่างนี้
เออเอาลง อันนี้ดีกว่า
ชอบอย่างนี้
ใช่ใช่
ชอบแบบเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะ
เอาตามใจลูกค้านะ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม รับสอนตัดผมนะครับ
อืม
แล้วก็ จะ เรียนก็สอบถามเข้ามานะช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ ทำคลิปมา 3-4 ปีทำไป10,000 กว่าคลิปนะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกดูแล้วกัน ครับขอย้ำนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ มีทั้งธุรกิจแล้วก็อะไรสาธารณกุศลนะครับ บอกต่อๆกันด้วยนะครับ ช่างใหญ่มีหน้าร้านนะมันเป็นธุรกิจ มาตัดผมมันต้องเก็บตังค์ บางคนก็จะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะเรียนฟรีตัดฟรีอีก ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะออกนโยบาย รอให้ผู้บริหารเขา สุมหัวประชุมกันก่อน มันยังไม่สวยก็อย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัดดูดีๆก่อน เนี่ยตรงนี้มันหนากัน ขอนิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มะม่วงและคุณพี่อะไรแตงโมเจ๊
เจ
บ๊ายบาย